Stop for one night, one night.
วันนี้จะพบกับรีวิว Nokia Asha ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ รุ่นนี้จะเป็น Asha รุ่นล่าสุดของทาง Nokia นะครับ ใช้ระบบปฏิบัติการใหม่ซึ่งเป็น Asha Platform นะครับ และเริ่มวางจำหน่ายกันไปแล้วสำหรับ Asha ห้าศูนย์หนึ่ง ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สำหรับ Nokia Asha ห้าศูนย์หนึ่ง นี้ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบจาก Nokia Lumia นะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่ารูปทรงสีสันก็จะมีลักษณะคล้ายกัน โดยจะเป็นแบบ monoblock หรือแบบแท่งนะครับ อย่างที่เห็นหน้าจอสัมผัส สามารถถอดเปลี่ยนฝาหลังได้นะครับ โดยจะมีทั้ง หก สี ได้แก่สีแดง สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง สีขาว และสีดำนะครับ พร้อมกับหูฟัง Small Talk สีแดงสดที่จะมาในชุดจัดจำหน่ายนะครับสำหรับทุกสี เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของทาง Nokia Asha นะครับ ทาง Nokia เขาได้ดีไซน์มาเป็นแบบนี้ มาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าของ Nokia Asha ห้าศูนย์หนึ่ง มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสแบบ Capacitive นะครับ ขนาด สาม นิ้ว ความละเอียด คิว วี จี เอ สามร้อยยี่สิบ คูณ สองร้อยสี่สิบ พิกเซล นะครับ กระจกกันรอยของ ห้าศูนย์หนึ่ง นี้จะเป็น Gorilla Glass ครับ เหนือหน้าจอแสดงผลจะมีลำโพงสำหรับสนทนา ด้านข้างจะมีเซ็นเซอร์นะครับ ดับหน้าจอขณะสนทนาและเซ็นเซอร์ปรับแนวนอนนะครับ ใต้หน้าจอแสดงผลก็จะมีแค่ปุ่ม back ปุ่มเดียว อย่างที่เห็นนะครับ Asha รุ่นใหม่เหลือแค่ปุ่ม back ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ มาดูด้านซ้ายของตัวเครื่องกันต่อนะครับ ด้านซ้ายของตัวเครื่องโล่งๆไม่มีอะไรครับผม เลื่อนมาดูด้านบน ด้านบนของตัวเครื่องตรงนี้จะเป็นช่องชาร์จขนาด สอง มิลลิเมตรนะครับ ถัดมาเป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี สำหรับเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะชาร์จผ่านพอร์ต Micro ยู เอส บี ก็สามารถทำได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องต่อชุดหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ มาดูด้านขวาของตัวเครื่องกันต่อ ด้านขวาของตัวเครื่องครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับระดับเสียงสนทนา ตรงกลางจะเป็นปุ่มล็อกและปลดล็อกตัวเครื่อง ซึ่งใช้ร่วมกับปุ่ม power นะครับ เมื่อกดค้างไว้จะเป็นการเปิดปิดเครื่องนะครับ ด้านล่าง ด้านล่างก็โล่งๆไม่มีอะไรเช่นกันนะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังของ Asha ห้าศูนย์หนึ่ง จะพบกับกล้องความละเอียด สามจุดสอง ล้านพิกเซลนะครับ ไม่มีออโต้โฟกัส ไม่มีไฟแฟลช ตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดฝาหลังนะครับ รอบๆตรงช่องนี้ก็จะเป็นลำโพง speaker นะครับ เอาละเปิดฝาหลังก็ทำโดยการดันปุ่มนี้ออกมานะครับ ด้านในจะเห็นว่าทางโนเกียได้ ออกแบบไว้ให้สวยงามนะครับ โดยการแรปแบตเตอรี่ให้เป็นสีดำเข้ากับตัวเครื่องด้านในนะครับ แม้แต่ด้านในเขาก็ยังใส่ใจนะฮะ ปุ่มตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งบ่งบอกถึงสีของตัวเครื่องที่เราซื้อมานะครับ หากเป็นสีเหลืองหรือสีขาว ตรงนี้ก็จะต้องเป็นสีเหลืองและสีขาวตามตัวเครื่องด้วยนะครับ ซึ่งทางโนเกียได้ ออกแบบมาแล้วว่าสีที่ จัดจำหน่ายในของ asha ห้าศูนย์หนึ่งหก สีนี้นะครับ จะตัดกันอย่างสวยงามพร้อมกับ ชุดหูฟัง Small Talk ที่เป็นสีแดงสดแบบนี้นะครับ เช่นกัน เดี๋ยวเรามาใส่สีเหลืองให้ดูนะครับ เมื่อใส่สีเหลืองก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ สีแดงตัดใช้กับหูฟัง สีแดงเช่นเดียวกันก็จะตัดกันอย่างเห็นอย่างสวยงาม เดี๋ยวเรามาดูสีขาว สีขาวก็เช่นเดียวกันครับ ตัดกันอย่างสวยงาม กับหูฟังสีแดงนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Nokia Asha เดี๋ยวขออนุญาตมาดู ด้านในนะครับ ด้านในตรงนี้จะเป็นช่องใส่ซิมสอง ซึ่งเป็นแบบไมโครซิมนะครับ ตรงนี้ถัดมาจะเป็นช่องสำหรับใส่ micro เอส ดี card ช่องใส่ซิมหนึ่งจะอยู่ใต้แบตเตอรี่ ซึ่งจะต้อง ถอดแบตเตอรี่ออกนะฮะ แล้วก็จะเป็นแบบไมโครซิมเช่นเดียวกันกับซิมสอง แต่ซิมสอง เวลาเปลี่ยนนะครับ ไม่จำเป็นต้องปิดเครื่อง สามารถ ถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับ แบบ Memory Card ได้ทันที กดแล้วก็จะเด้งออกมานะครับ เอาละ เดี๋ยวเรา มาดู การใช้งานของ asha รุ่นใหม่กันนะครับ เอาละครับ สำหรับ Nokia Asha ห้าศูนย์หนึ่ง จะมีหน้าจอหลักเพียง ไม่กี่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ในขณะที่เครื่องล็อกแบบนี้เราสามารถ เคาะหน้าจอสองครั้ง เพื่อเข้าสู่หน้า lock screen นะครับ สำหรับหน้า lock screen ก็จะแสดงการเตือนต่างๆนะครับ รวมถึงวันที่เวลาสถานะต่างๆของแบตเตอรี่ของการเชื่อมต่อซิมหนึ่ง ซิมสอง สำหรับการเข้าสู่หน้าจอหลักสามารถทำได้โดยการสไวป์นิ้วนะครับ หรือปาดที่ปาดหน้าจอนะครับ ในหน้านี้จะเป็นหน้าแอปพลิเคชัน สำหรับหน้าแอปพลิเคชันก็จะแสดงแอปพลิเคชันหรือเกมต่างๆ ไอคอนการทำงานต่างๆ รวมถึงการตั้งค่า ทุกอย่างจะอยู่ในหน้านี้หมดเลยนะครับ เมื่อสไวป์ไปอีกหน้า เราจะพบกับหน้า Fast Lane นะครับสำหรับหน้านี้จะเป็นฟังก์ชันใหม่ของ Asha Platform ตัวใหม่นะครับ ซึ่งจะเหมือนจะมีลักษณะเหมือน History การใช้งานของเรานะครับว่าเราใช้งานอะไรไปบ้าง ในหน้านี้นะครับ เมื่อลากลงมาอีกก็จะพบกับการเตือนของปฏิทินต่างๆสำหรับหน้า Fast Lane เราสามารถแตะเพื่อเข้าแอปพลิเคชันที่เราเคยใช้งานมาได้ทันทีนะครับ เมื่อจะออกจากแอปพลิเคชันเราก็แค่สไวป์ไปเท่านั้นเองนะครับ ง่ายดายมากๆ สามารถใช้งานได้มือเดียวง่ายๆเลย และเมื่อเราใส่ Account หรือบัญชี Facebook Twitter เข้าไปใน Account อันนี้นะครับ เราก็จะสามารถแชร์ Status จากหน้า Fast Lane ไปยัง Twitter และ Facebook ได้ทันทีครับ ส่วนการใช้งานคีย์บอร์ดก็สามารถเปลี่ยนได้ทันทีเช่นเดียวกันนะครับ จะใช้นิ้วเดียวเปลี่ยนก็ได้สะดวกสบายสำหรับการเพิ่มคีย์บอร์ด ใน asha ห้าศูนย์หนึ่ง asha แพลตฟอร์มใหม่นี้นะครับ การเมนูการตั้งค่าของแต่ละแอปพลิเคชัน ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านล่างนะครับ เราจะเห็น สาม ขีดด้านล่างนะครับทำการลากขึ้นมา ก็จะเห็นเมนูการตั้งค่าต่างๆสำหรับอันนี้จะเป็นส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ หากต้องการเพิ่มคีย์บอร์ดเราก็สามารถเลือกเพิ่มได้ เมื่อเสร็จแล้วในการเปลี่ยนภาษาก็แตะค้างไว้แล้วสไวป์เช่นเดียวกันครับ เราเลือกกี่คีย์บอร์ดก็จะต้องเป็นเลื่อนไปจำนวนครั้งเท่านั้นนะครับสังเกตได้ว่า asha แพลตฟอร์มใหม่ใช้งานได้สะดวกและรวดเร็วมากๆ ไม่ซับซ้อนนะครับ การโทรก็อยู่ที่ phone นะครับ กดเลขได้เลย หรือว่าจะดู call log ที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถดูได้สำหรับ Nokia Asha ห้าศูนย์หนึ่ง ก็ยังมีความพิเศษอยู่ที่หน้ารับสายโทรเข้านะครับ โดย Nokia Asha ห้าศูนย์หนึ่ง เราสามารถเลือกรับสายได้ สองแบบนะครับ ตามคำที่บอกว่า swipe up to silent ก็คือ สไลด์ขึ้นเพื่อปิดเสียงนะครับ และ slide down เพื่อรับสายนะครับ เดี๋ยวเราจะโทรอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะครับ slide down to answer เพื่อรับสายนะครับ เมื่อเราสไลด์ขึ้นเสียงจะเงียบขึ้นทันที และเราสามารถเลือกที่จะปฏิเสธหรือรับสายหรือส่ง เอส เอ็ม เอส กลับนะครับ ตัดสายก็ได้ ในส่วนของแอปพลิเคชันที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับ ที่ใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไป ก็จะมีนาฬิกาปลุก ปฏิทิน เครื่องคิดเลข วิดีโอ เครื่องเล่นเพลง วิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ ซึ่งต้องใช้ร่วมกับหูฟัง Small Talk ที่มาอยู่ในชุดจัดจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับ และมีแอปพลิเคชัน Counter ไว้ตรวจนับการใช้งาน Data ข้อมูลของ ซิม หนึ่ง หรือ ซิม สอง นะครับ สามารถเลือกได้เลือกดูได้และดูว่าการใช้งานโทรเข้าออกเป็นเช่นไรนะครับ เอส เอ็ม เอส เอ็ม เอ็ม เอส ส่งกี่ครั้งรับกี่ครั้งนะครับ และสามารถเคลียร์เคาน์เตอร์ได้ หรือจะตั้ง Data Limit นะครับ เพื่อสมมุติเลือกได้นะครับว่าจะตั้งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ให้เป็นหน่วยเป็นเมกเป็นกิกะไบต์ก็ได้นะครับ เมื่อเราตั้ง Data Limit แล้ว ก็จะมี limit ให้เห็นนะครับ ในส่วนตรงนี้สำหรับการกดปุ่ม Back ในบางครั้งเมื่อเราเข้าไปในหน้าลึกๆ กดปุ่ม Back เพราะว่าเราไม่อยากจะออกจากโปรแกรมนะครับ เราสามารถกดปุ่ม Back เพื่อย้อนกลับมาทีละเมนูได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องเล่นเพลงนะครับ เครื่องเล่นเพลงจะแสดงเพลงที่เราเล่นล่าสุดข้างบนนะครับ สามเพลง รวมถึงสามารถสร้างเพลย์ลิสต์ใหม่ได้นะครับ ในการเล่นเพลงก็จะแสดงปกอัลบั้มหรือรูปภาพศิลปินขนาดใหญ่นะครับ สามารถเลือกเล่นซ้ำเล่นสุ่ม หรือว่าเลือกเป็นเพลงโปรด และสามารถกดแชร์ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเทคโนโลยีใหม่บน Nokia Asha ห้าศูนย์หนึ่ง สามารถส่งไฟล์ หรือไฟล์เพลง ไฟล์รูปภาพ ไฟล์วิดีโอ ผ่านเทคโนโลยี SLAM นะครับ เทคโนโลยี SLAM จะสามารถทำงาน ผ่านบลูทูธ โดยที่ไม่ต้องจับคู่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูการส่งหรือแชร์ไฟล์ ผ่านเทคโนโลยี SLAM นะครับ สำหรับเครื่องอีกเครื่องหนึ่งเราจะต้อง ทำการเปิดบลูทูธเช่นกันครับ และนำมาอยู่ใกล้ๆกัน เมื่อ พบอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็จะทำการส่งอย่างเช่นอันนี้ นะครับ กดรับ ไม่ต้อง มา จับคู่ผ่านบลูทูธนะครับ ถือว่าสะดวกสบายมากๆ และสามารถเลือกหายเพื่อทำงานอย่างอื่นได้ต่ออีกด้วยนะครับ ในส่วนของการเพิ่มรายชื่อก็เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถ Copy Contact ผ่านเทคโนโลยี SLAM กับเครื่องเก่าที่เราใช้อยู่ ไม่ว่าจะเป็น Windows Phone หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ที่ มีบลูทูธนะครับ ก็สามารถ โอนถ่ายรายชื่อมายัง Nokia Asha ห้าศูนย์หนึ่ง ได้นะครับ ด้วยการ Copy Contact และเลือก Another Device นะครับ ก็จะเป็น SLAM เช่นเดียวกัน เมื่อวางคู่กันนะครับ ก็รอ สักครู่ ที่ Nokia Asha ก็จะมีการ Connecting มาดูในส่วนของ แอปพลิเคชันอื่นๆกันบ้างนะครับสำหรับ Facebook และ Twitter ก็มาพร้อมกันนะครับ ส่วน ไลน์ ก็ สามารถใช้งานได้บน Nokia Asha รุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับ ส่วน ของ Nokia Asha ห้าศูนย์หนึ่ง อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับ ทาง ไลน์ เขากำลังพัฒนา ให้สามารถเล่นบน Nokia Asha ห้าศูนย์หนึ่ง ได้อยู่นะครับ อีกไม่นานครับผม การใช้งานอินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้ Nokia Express ได้นะครับ ในส่วนของ Nokia Express ก็จะช่วยทำให้เราประหยัด Data ขึ้นนะครับ และมีจุดพิเศษก็คือเมื่อเราเปิดหน้าเว็บเว็บหนึ่งนะครับ เราสามารถกดแท็บและเพื่อไปเปิดหน้าเว็บอื่นๆได้อีก โดยที่หน้านี้ก็ยังทำการโหลดข้อมูลไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เรามาดูหน้าตาของนาฬิกากันบ้างนะครับ การตั้งนาฬิกาปลุกเราสามารถลากแบบนี้คุ้นๆกันไหมครับ น่าจะเห็นกันใน Nokia เอ็น เก้า กันแล้วสำหรับบางท่านนะครับ ไม่ต้องมาเลื่อนตัวเลขเวลานะครับ เราสามารถลากอย่างนี้ได้เลยทันทีสำหรับปฏิทินนะครับ ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็จะเป็นเดือนเดือนต่อไปเลยนะครับ มีอะไรที่เราต้องทำ สามารถเพิ่มวันที่ต่างๆได้ทันที เวลาก็ปรับเช่นเดียวกันนะครับ อย่างนี้ ในส่วนของอีเมล ก็รองรับการใช้งาน Gmail Hotmail Nokia Email ทั่วไปนะครับ หรือว่าจะใส่ Yahoo ก็ได้ครับผม ถือว่าสามารถเช็คเมลได้นะครับ มีโน้ตให้เราจดเตือนความจำต่างๆนะครับ เมื่อจดโน้ตเสร็จ ก็จะไปอยู่เมื่อบันทึกนะครับ ก็จะแสดงใน Fast Lane เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าเราจะเข้าอะไรก็เห็นใน Fast Lane หมดนะครับ สำหรับ Fast Lane จะเก็บการใช้งานของเรา ห้าสิบ รายการนะครับ สังเกตว่าจะมี Today วันนี้เปิดอะไรไปบ้างนะครับ Yesterday ก็จะเป็นเมื่อวาน Monday ก็จะเป็นวันอื่นๆนะครับ ก็ถ้าวันไหนที่ใช้ไม่ถึง ห้าสิบ รายการ ก็จะยังไม่ตัดออกไปนะครับ ก็จะมีขั้นด้วยวันที่ให้เห็นอยู่ Nokia Asha ก็ยังสามารถลากจากหน้าจอด้านบนเพื่อสามารถใช้งานการตั้งค่าอย่างเร่งด่วนอย่างเช่น Wi-Fi เปิดปิด Bluetooth เปิดปิด Mobile Data นะครับ และเปิดปิดเสียง รวมถึงการเตือนต่างๆ ก็จะอยู่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ มาดูในการใช้งานกล้องกันบ้างครับ การใช้งานกล้อง ของกล้องของ Nokia Asha นะครับ จะไม่มี Auto Focus ระยะโฟกัสก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร ประมาณนั้นนะครับ กดถ่ายได้ทันทีและไม่มีแฟลช แอล อี ดี นะครับ จะถ่ายในที่แสงน้อยก็คงต้องทำใจในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถามว่ากับระดับความละเอียด สามจุดสอง ล้านพิกเซลในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ในส่วนของวิดีโอก็จะได้ในระดับ วี จี เอ นะครับ กดถ่ายวิดีโอ ขออนุญาตบันทึกให้ได้เห็นกันเลย เอาละ บันทึกไปแล้วนะครับ สำหรับการถ่ายรูปอะไรเสร็จก็อย่างที่เห็นนะครับ ทุกอย่างก็จะแสดงไว้ที่ Fast Lens ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนดีๆ เครื่องเล็กๆนะครับ ที่ไม่จำเป็นต้องใช้งานมาก แต่ว่าสามารถทำได้เกือบทุกอย่างนะครับ ที่เหมือนสมาร์ทโฟนรุ่นใหญ่ๆทำได้นะครับ ก็ลองมอง Nokia Asha ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ราคาไม่แพงอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยิ่งเป็น Nokia Asha แพลตฟอร์มใหม่นะครับ ใช้งานไม่ซ้ำซ้อนครับ เพราะมีหน้าจอหลักเพียงแค่ สอง หน้าจอ Fast Lens กับแอปพลิเคชันนะครับ ใช้งานมือเดียวได้สะดวกมากๆ วัยรุ่นต่างๆที่ชอบแชทและแชร์นะครับ ก็จะมี Facebook และ Twitter ให้ใช้งาน อีกไม่นานก็จะมี ไลน์ มาให้ใช้งานกันด้วยนะครับ ส่วนเกมก็สามารถโหลดดาวน์โหลดเพิ่มได้จาก Nokia Store นะครับ หรือและเมื่อซื้อ Nokia Asha ใหม่ก็จะมีเกมฟรีจาก อี เอ ถึง สี่สิบ เกมด้วยกันนะครับ ถือว่าไม่น้อยกันเลยทีเดียว คุ้มค่ามากๆครับสำหรับรุ่นนี้